เริ่มครับ
สอนก็เข้าใจง่ายดี รู้สึกจะ คือหมายถึงว่านักเรียนมันน้อยทำให้เข้าใจง่ายด้วยนะบางทีสอนแล้วก็อาจารย์ก็ช่วยอธิบายซ้ำให้อะไรอย่างเงี้ยครับผม
โอเคขอบคุณมากครับอ่ะ
ผมว่าบรรยากาศการเรียนไปด้วยความสนุกสนาน แล้วก็อาจารย์ รู้สึก ให้ความรู้ดี รู้สึกเข้าใจอะครับ
โอเค
ครับ อยากให้มาเรียนทุกคนนะครับ
ครับผมขอบคุณมากครับคุณโอ
เดี๋ยวค่อยพูดได้ไหม
โอเคโอเคครับ
ก็สอนเข้าใจดีค่ะ และได้ฝึก ลองปฏิบัติจริง ก็อยากให้ใครที่สนใจเรื่อง อีเบย์ ได้ มาเข้ามาเรียนที่นี่ค่ะ
โอเคขอบคุณมากครับ
โอ้โหพรีเซนเตอร์เยอะได้เลย
ค่ะ ก็ น่าสนใจมากอาจารย์สอนรู้เรื่อง แล้วก็คนที่สนใจอยากจะขายของทาง อีเบย์ มาปูพื้นฐานที่นี่ได้ค่ะ
ขอบคุณมากครับอ่ะ
ค่ะการเรียนการสอนนะคะง่ายมากเลยค่ะแล้วก็เข้าใจง่ายทำให้เราเนี่ยเรียนรู้ตรงเนี้ยเพื่อจะไปเปิดธุรกิจของเราได้ง่ายขึ้นนะคะ
โอเค
วิทยากรก็น่ารักมากๆเลยค่ะ
โอเคขอบคุณมากครับ